อร่อยไหมคะลูก <coughs> โรสซี่นะคะก็กินขนมที่แพนเอาให้นะคะเนาะดูหน้าตานะคะเคลิ้มเลยนะคะฟินนะคะ อร่อยนะคะ กินอย่างอร่อยเลยนะคะลูก ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมและกำลังใจนะคะพี่ๆทุกคน ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย